ก็สวัสดีครับ เกษตรกรผู้เลี้ยงหมูป่า หรือผู้สนใจอยากเลี้ยงหมูป่านะครับ วันนี้ผม พาทุกคนมาดูอาหารที่เราให้นะครับ ก็ จะเป็น หยวกกล้วยนะครับ ต้นกล้วยนะฮะ กับผักบุ้งที่เราต้มสุกแล้วนะครับ ผักบุ้งนี่ต้องเน้นต้มสุกเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่า ถ้าเราเอาผักบุ้งสดๆมาเนี่ยมันอาจจะมีไข่พยาธิหรือเป็นตัวอ่อนของพยาธิก็ได้นะครับ อันนี้เป็นคอกใหม่ เพิ่งทำเสร็จเมื่อวานนี้เองนะครับใช้ไล่เลยทีเดียวนะครับ พอทำเสร็จปุ๊บเขาก็มาทำการ ไถแปลงปวนขึ้นมาใหม่เลย <laughs> ก็ยังเป็นอย่างที่เห็นแหล้วครับ ไถเขามาไถปวนใหม่โอ้ ล้วนซุยกันเลยทีเดียวนะครับคอก นี่เขาเป็นหมูขุนเขาก็จะกินแบบแย่งกันกินมันก็มีหกมีเรี่ยราดมั่งเป็นธรรมดาครับ เราพยายามมาดูบางที ตรงที่เราทำคอกอาจจะเป็นที่เราเคยทำอย่างอื่นมาก่อนอาจจะมีเศษ ถุงพลาสติกหรือว่าเป็นเชือก ไนล่อนหรือเป็น อะไรนะครับที่มัน วัสดุที่มันไม่สามารถย่อยได้โดยธรรมชาติก็ เราต้องเก็บทิ้งนะครับ เก็บทิ้งเก็บออกให้หมด อาจจะเป็นอันตรายต่อระบบทางเดินอาหารของหมูป่าเราได้นะครับ หมูป่าเนี่ย บางท่านอาจจะคิดว่าเอาตัวนี้ทำไมผอมมัน ไม่สบายหรือมันเป็นเชื้อโรคไม่ใช่นะครับ มันกินการกินอาหารของเนี่ยมันอาจจะแบบ กินไม่ทันเพื่อนหรือมันดูดอาหารนะครับ มันดูดข้าวมัน ไม่กระสวบนะครับ มันจะทำให้มันกินไม่ทันเพื่อน ก็เลย โตช้ากว่าเพื่อน แต่มันไม่ตายตัว เพราะว่าเรื่องการกินอาหารนี่บางที มันเป็นบางช่วงบางช่วงมันก็ เกิดกินข้าวกินอาหารดี มันก็โตเหมือนเดิมนั่นแหละ ผมสังเกตดู ผัดกันโต ผัดกันผอม ผัดกันโตอยู่นั่นแหละ คอกเราก็ทำแบบที่อากาศเปิดโล่งสักหน่อยไม่สูงนะครับ อันนี้ก็ไม่สูงประมาณถึงเอวนี่แหละ คอกนะครับ ล้อมคอกก็ประมาณนี้ ให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก เขาไม่ออกหรอก เพราะว่าเขาเคยโตอยู่กับที่นี่เขาไม่ออกไปไหนหรอกเว้นแต่เราจับ เพื่อนเขาออกไปขายไปทำเนื้อ หมดเนี่ยเขาเหลืออยู่ตัวเดียวนะนั้นไม่อยู่แน่ครับออกแน่ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำหมูเนี่ยเวลาเราจะเทขายถ้าเราจะเหลือไว้ก็อย่าให้เหลือตัวเดียวให้มันมีสัก2ตัวมันจะอยู่ด้วยกันได้ ถ้าเราขายหมดเหลือไว้ตัวเดียวเนี่ย ไม่ได้เกิน3วันหรอกครับกระโดดออกเลยพังคอกออกเลย อันนี้เรา มีชื่อให้เรียกแบบ เป็นทางการด้วยนะครับ นี่คือตัวใหญ่ๆนี่คือไอ้หำแหล่นะครับเนี่ย ตัว ซ้ายมือเนี่ย แพตตี้นะครับ นี่ยาย่าครับตัวนี้ อันนี้ลิซ่าครับ แน่แน่แน่ แพตตี้หยุด อ้าวเรียกหมู ไม่เรียกคน นะครับ เรียกหมูคนกลับมาฐานเฉยโอ้ย อันนี้ยังจะเป็น อันนี้ผมจะให้ดูอันนี้ยังให้ไม่หมดหรอก เพราะว่าให้เขากินไปเรื่อยค่อยเติมไปนะครับอันนี้กล้วยสุกที่เรา แบบเอามาผสมนะเพราะว่ากล้วยสุกนี่มันจะมี สารอาหารที่ ประโยชน์นะครับสารอาหารที่หมูต้องการนะครับ ประโยชน์มากนะครับกล้วยสุกคนกินก็ดีนะครับ สำหรับกล้วยเนี่ย กล้วยน้ำว้านะครับ นี่มาดูแม่รวยๆของเราสักหน่อย มาเติมให้แม่รวยๆสักหน่อยอ้าวรวยๆ กำลังท้องได้2 เดือนกว่าแล้ว เมื่อวานนี้ผมตัดไม้ไผ่ลงมาเนี่ย ใบไผ่จะเป็นช่วงอ่อนๆของใบไผ่ยอดไผ่นี่ เขาจะ จัดการไม่เหลือหรอกครับเราก็ พอมันเริ่มเหี่ยวเขาก็จะไม่กินเพราะมันจะเหนียวเราก็ เก็บกวาดออกจากคอกของเขานะครับ ว่าไผ่ยอดไผ่จะมีใยอาหาร ช่วยชะล้างลำไส้ให้สะอาดนะครับเวลาเขาขับถ่าย โอ้มีอาจจะมีหลังคารั่วๆหน่อยนะครับเพราะว่า มี เรามาปลูกคอกอยู่ใต้ ต้นประดู่แล้วใบไม้ร่วงทับถมมันก็เลยรั่วเดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนอยู่ ให้กินอย่างนี้ไม่ต้องห่วงนะครับโตอยู่ก็โตอยู่แต่ว่าเราจะเอาไวเท่ากับหัวอาหารไม่ได้หรอกครับ ถ้าเราเลี้ยงอาหารนี่ อาหารเม็ดนะครับเรา มันจะได้โตไวกว่านี้อยู่แต่มันก็จะมันอ้วน เกินไป ชุดนี้ ยังอาจจะทับไม่ติดหรอกมั้งผมว่าแต่อาจจะก็ไม่แน่เหมือนกันแต่ดูนมแล้วเป็นตุ่มขึ้นมาอยู่ ยาย่านี่นม ตุ่มละ แพตตี้นี่ก็ไม่รู้ไม่แน่ใจ อาจ จะติดแต่ถ้ามีก็ไม่น่าจะเกิน3ตัวหรอกครับเพราะว่าเขาตัวไม่ใหญ่ท้องแรกด้วย โดยผลงานของไอ้หำแหล่นี่แหละ นะครับ ไอ้หำแหล่เนี่ย ควบเลยนะครับนี่คือฮาเลมของแกนะฮะนี่อยู่ในสาวๆในฮาเลม มีแพตตี้ลิซ่า กับยาย่านะครับ ควบเลย3เลยโอ้ถ้าเป็นคนเหนียว <laughs> หำแล้ว เหลือไว้ให้เขากินมั่งหำแล้ว อย่าสวบหลาย เนี่ยยาย่ากินข้าวดีมากเลยกระสวบกรุบกรุบกรุบเลยนะ เอาแพตตี้อย่านักเลง แพตตี้นี่มันนิสัยไม่ค่อยดีหรอกมันชอบกัดเขา เนี่ยนะครับ เราเลี้ยงแบบธรรมชาตินี่คอก ก็เป็นดินที่เราถมไว้นะมันจะสูงกว่าระดับ พื้นปกติถ้าเราเอาไปล้อมคอกตรงบริเวณพื้นปกติแล้วมันจะทำให้มัน น้ำมันไหลผ่านอาจจะคอกเราอาจจะเปียก ชื้นได้นะครับ ก็ถ้าได้ถมได้สักหน่อย มันจะดีมากนะครับ เป็นถมเป็นดินทรายอันนี้มันก็เป็นดินทรายนะครับเวลา หมูเราน่ะจะ ท้องแก่แบบที่จะคลอดแล้วเนี่ยเราก็สามารถเอาฟางมาปูๆแล้วก็ ปรับ ทำเป็นล็อกให้อยู่เฉพาะ แม่ท้องนะครับ เวลาเขาคลอดออกมาเนี่ยก็จะมีพื้นนุ่มๆหรือ พื้นที่ที่มันไม่แออัดคับแคบมากเกินไปนะ เมื่อวานไปดูแล้ว ตัวหนึ่ง อีหอยหลอด เนี่ยในเพื่อนรุ่นเดียวกันนี่แหละ แต่ไปฝากให้เพื่อนเลี้ยง แล้ว คลอดแล้วเมื่อวานเนี่ยได้ลูก5ตัวแต่ไม่รู้เป็นไรทับ ตายหรือเปล่า2ตัวไม่แน่ใจ เพราะว่ากว่าจะไปเห็นก็จนเย็นตายจนเย็นเนาะเกือบจะแข็งแล้ว อันนี้ยังไม่ทันอะไร อันนั้นเขาเลี้ยงดีมากนะครับ คนละเรื่องเลยเป็นแม่กับลูกแต่มันจะเป็นแบบ ลักษณะหมู มันซะมากกว่านะครับ อันนี้เราเลี้ยงแบบที่ว่าใช้แต่ผักกับ ต้มข้าวที่เราหรือแบบข้าวเย็นข้าวเหลือนะครับ ไม่ให้มันบูดก็พอนะครับ อย่าปล่อยให้บูดถ้าบูดนี้ใช้ไม่ได้เอาทิ้งเลยนะครับ เก็บไว้นาน อันนี้เรา ให้ก็ประมาณนี่หมู5ตัวรวมแม่พันธุ์ด้วยเนี่ยก็ประมาณถังนะถังสี ถัง20 ลิตรประมาณนั้นนะ15 ลิตรก็ได้ครับ ก็อิ่มแล้วละแค่นี้ก็อิ่มแล้ว อย่าให้พยายามให้เหลือมากเพราะถ้าให้เหลือมันจะทำให้คอกเขาสกปรกเฉยๆหรอกครับ ก็ให้พอดีนั่นแหละ กินไม่อดนะวันละ2มื้อยังไงก็โตอยู่แล้ว เราเลี้ยงแบบนี้เนี่ย จะไม่มีมันหรอกครับ มันก็คือเป็นมันธรรมชาตินั่นแหละ มันแบบหมูอ้วนไม่ใช่มันแบบ หมูขุนเลี้ยงหัวอาหารนะครับจะคนละเรื่อง นั้นเราจะได้เนื้อแดง เนื้อแดงอย่างสวยเลยนะครับเนี่ย ถ้าท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์หน่อยนะครับ <laughs> โอ้ ใหม่ๆสงสัยไม่ถึงกาแฟหรือเปล่านะฮะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับไปทำ มีอะไรก็จะ หากเพื่อนๆสนใจหรือว่ามีความคิดเห็นว่าจะให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันได้เด้อ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ